แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็นยังไงมันยังไงครับ ถึงได้มาทำสวนในพื้นที่เนี้ย
เริ่มแรกเนี่ยผมเนี่ยเป็นช่างสเตนเลส
ครับ
เหมาทำสเตนเลสทีนี้มาเจอโควิดพอเจอโควิดปุ๊บว่าค่าเช่าที่ก็เดือนละ
ครับ
แปดพัน ก็เช่าก็จ่ายทุกเดือนแล้วลูกค้าไม่มี
อือฮึ
พอลูกค้าไม่มีผมก็มามองแล้วว่าพื้นฐานเราก็เป็นชาวสวนมาก่อนตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเนาะ
ครับผม
หาที่ทำสวนดีกว่าก็ซื้อปุ๊บก็ทำเลย
ซื้อตรงเนี้ยนะ
ตรงนี้
มันเป็นยังไงที่เรียกดินดีไหมที่นี่เป็นอะไรบ้าง
ขาวกระดาษขาวฟอกเหมือนกระดาษ ซี เอ
พื้นที่ขาว
ทรายขาวทราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อดินแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ทราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วมันจะปลูกอะไรขึ้นล่ะครับทีนี้
ก็นี่แหละอย่างที่เห็นมันงามไหมล่ะครับ <laughs> เราก็ปรุงดินไง
เราปรุงดิน
ปรุงดิน
ปรุงยังไงครับปรุงดิน
เราก็เอาใบไม้รวมวัตถุอินทรีย์คือใบไม้รวมเป็นเป็นวัตถุอินทรีย์ที่ดีที่สุดบรรดาวัตถุอินทรีย์ทุกอย่างอ่าเศษหญ้า
ครับ
หญ้าก็ไปแบ่งเป็นสองประเภทหนึ่งตัดใบใส่เนาะตัดยอดตัดใบใส่ตัดต้นใส่
ครับ
กับขุดทั้งกอใส่แล้วก็ฟาง
ครับ
แล้วก็ใบไม้รวมวัตถุอินทรีย์ที่จะเกิดเกิดวัตถุอินทรีย์หน้าดินขึ้นมาใหม่เนี่ยที่ได้ปริมาณมากที่สุดแล้วก็แล้วก็มาตรฐานเนี่ยก็คือใบไม้รวม
ใบไม้รวม
ใช่
ครับ
ถ้าเป็นเป็นหญ้าเป็นหญ้าที่เราใส่เนี่ยได้ไม่ได้แต่ว่าเวลามันย่อยสลายแล้วมันก็สูญหายไปอย่างฟางเนี่ยพอสูญพอมันย่อยสลายปุ๊บมันก็หายไปเพราะมันเป็นกากใยแต่เป็นใบไม้เนี่ยมันจะมีเศษกิ่งไม้กิ่งอะไรเล็กน้อยๆอ่ะมันก็จะเป็นวัตถุอินทรีย์
อืม
เป็นเป็นเป็นหน้าดินเกิดขึ้นใหม่ได้เร็วกว่า
เราเริ่มจากการห่มดินเลย
ผมเลย
แนวคิดนี้เราได้มาจาก
ดูจากระบบนิเวศของธรรมชาติไม่ได้เก่งแต่เมื่อแต่เราทำสวนมานานตั้งแต่สมัยก่อนเนาะตั้งแต่ปีศูนย์กว่านู่นน่ะแล้วเราก็เลยเห็นกับธรรมชาติมาเยอะเราสังเกตแล้วเราก็จำลองธรรมชาติเข้ามามาใช้ในสวน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ใช่เราก็ดูว่าในป่าทำไมต้นไม้มันอยู่ได้อะคนรดน้ำก็ไม่มีเราไปไปดูเลยครับโอ้โหใบไม้มหาศาลทับถมมาเป็นร้อยๆปีอะทำไมเขาถึงงามอ่าแล้วก็เอามาใช้เลยครับนั่นแหละ
ใช่ครับ อืมทีนี้ก็เริ่มขนใบไม้มาห่ม
ใช่ทับไปเลยถมไปเลยใบไม้รวมนี่อัดเข้าไปเลย
นานไหมครับกว่ามันจะเห็นผล
ปีเดียว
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 พอปีได้ครบปีเนี่ยมันเริ่มจากอะไรขึ้นมา ส่งสัญญาณให้เรารู้ว่ามันไปในทิศทางนี้ที่ดี
คือไม้มันใหญ่เร็วแล้วกิ่งเขาเดินเร็วมากแต่ว่าวิธีการใส่ก็ไม่ใช่ว่าใส่ขยุมมือหนึ่งนะไม่ใช่นะ
ครับ
อย่างต้นปลูกใหม่เนี่ยเอาเข่งเบอร์หนึ่งง่ายๆเลยต้นปลูกใหม่ไม้เล็กอะเนาะ
ครับ
อ่าเข่งเบอร์หนึ่งนี่ก็ก็มีหกเจ็ดเข่งนะครับ
หกเจ็ดเข่ง
ใช่ครับ
ใส่รอบโคน
ใช่ครับบริเวณมัดกว่าเม็ดกว่าครับกินพื้นที่เม็ดกว่าไม้ปลูกใหม่นะครับเม็ดกว่าแล้วนะครับเม็ดห้าสิบนะครับถามว่าทำไมต้องใส่ใหญ่ขนาดนี้ถ้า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 เราใส่น้อยเนี่ยเราใส่แค่แค่นิดเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าหนึ่งเนี่ยความร้อนรอบข้างเนี่ยมันก็จะดันเข้ามาถึงรากไม้
เลย ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าเราใส่เม็ดหนึ่งเนี่ยเราใส่เม็ดกว่าเนี่ยเราใส่เม็ดกว่าเม็ดยี่สิบเนี่ยต้นมันยังเล็กรากมันยังออกมาไม่ถึงคืบใช่ไหมหรือมันเพิ่งเริ่มออก
ครับ
ความร้อนที่ที่จะเข้ามากระแทกรากมันเวลารดน้ำเนี่ยมันก็จะอยู่รอบนอกมันเข้ามาไม่ถึงรากอ่อนมัน
ครับ
เออแล้วก็พวกสิ่งต่างๆพวกที่เราไปกวาดใบไม้ในป่ามามันก็มีเชื้อรา มีอินทรีย์ติดมาอยู่แล้วครับเดี๋ยวพอเรารดน้ำไปเขาก็จัดการดำเนินการของเขาเอง
ย่อยสลายอยู่ในนั้นเองเลย
ของเขาเองใช่ครับ
เป็นปุ๋ยธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาติ
เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้ออย่างอื่นที่มาปรับปรุงให้มันเป็นราคา
ไม่ต้อง
เสียตังค์
ไม่ต้องอืม
เราทำสวนโดยใช้ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำแต่ถ้าเราเห็นว่าดินของเราเนี่ยมันไม่ไหว
ครับ
เราก็อาจจะมีเคมีมาเสริมเติมแต่งนิดๆหน่อยๆ
ครับ
เพื่อจะให้เขาเติบโตได้เร็วคือบางทีเนี่ยเราอย่าไปยึดติดอะไรมากเราต้องดูความเป็นจริงกับตัวเรามากกว่าว่าเฮ้ยชั่วโมงนี้เนี่ยเราควรจะแก้ไขยังไง
ครับ
เราจะย่นเวลาให้มันเร็วขึ้นเท่าไหร่บางแปลงเนี่ยเขาทำกันเนี่ยอย่างทำสวนเนี่ยเนาะอย่างลุงตู่เนี่ยตั้งเป้าไว้สิบปี
ตั้งเป้าที่จะทำตรงนี้ไปสิบปี
สิบปีสี่ไร่
ครับ
สิบปีต้องสมบูรณ์
จากแห้งแล้ง
ใช่สิบปีต้องสมบูรณ์หมดทุกอย่าง สิบปีเนี่ยบ่าวแมนลองคิดดูนะครับในระยะสิบปีเนี่ยถ้าเราตีแค่วันสองร้อยห้าสิบเนี่ยปีหนึ่งก็ปีหนึ่งก็เท่าไหร่อ่ะปีหนึ่งก็แสนนะสิบปีก็ล้านนะบ่าวแมน
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยระยะสิบปีเนี่ยคนที่จะเดินไปถึงปลายทางสิบปีเนี่ยความอดทนระดับไหนตรงนี้ต้องพยายามคิดให้หนักนะอย่าคิดให้หนักคือบางทีเราไปดูที่เขาทำสำเร็จแล้วสวยๆเนี่ยเราเราพยายามกันหนักไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราไปเจอที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว
เออคิดให้หนักว่าว่ากว่าเขาจะเดินมาถึงตรงนี้เนี่ยมันสาหัส
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แข็งแกร่งพอหรือยังไม่แน่ใจตัวเองก็ทำน้อยๆเล็กน้อยๆ
ครับ
อืมนะมีอยากความฝันใหญ่ก็ย่อมาให้มันเหลือสักหนึ่งงานครึ่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับเคยฝันไว้ห้าไร่สามไร่นี่ย่อลงมาเลยครับมาเหลือแค่งานครึ่งงาน
เพื่อทดลองก่อนเหรอครับ
ทดลองก่อนเพราะว่าอย่าลืมนะครับมันมันไม่เหมือนไปเดินห้างที่เรามีเงินแล้วไปซื้อของมีความสุขนะครับไอ้นี่มันร้อนนะครับมันร้อนนะมันร้อนร้อนทุกวันมันร้อนทุกวันนะมันไม่ใช่ว่าถามว่าเราหลบได้ไหมเราหลบได้แต่เราพอเราหลบมาปุ๊บเนี่ยกับกับความฝันคุณใหญ่เนี่ยคุณหลบมาไอ้พวกนั้นเสียหายหมดถ้าคุณฝันเล็กคุณหลบได้เออถ้าคุณไม่ไหวคุณหลบได้เพราะมันนิดเดียวนะเย็นๆเช้าๆไปหน่อยก็ได้แต่ถ้าเยอะๆเข้าเนี่ยไม่ได้ครับพอเสียหายไปปุ๊บก็คือเงินทุนตรงนี้ต้องคิดให้ให้ให้รอบคอบ
ครับ ครับ
แล้วก็วิธีการทำสวนเนี่ยหนึ่งเนี่ยขอให้ทุกคนมีสตินะไอ้ความชอบของตัวเองเนี่ยพยายามเบรกตัวเองไว้ให้ได้นะคุมสติตัวเองให้ได้เวลาเราไปร้านต้นไม้นี่ชอบไปหมดใช่ไหมฮะเห็นต้นหนุ่มอยากได้ต้นนี้อยากได้อยากได้เมิด
ครับ
ทุกแนวบาทนี้ก็ซื้อแล้วบาทนี้เงินมีเนาะสุยใส่รถอย่างเดียวสิลงมาแล้วบาทนี้มันยั่งจากต้นบาทนี้มาปลูกนั่นแหละต้องเตือนสติตัวเองให้ดีว่าหนึ่งอากาศเอ้ยดินเอ้ยแรงงานความอดทนของเราเพียงไปได้ระดับไหนเราก็ค่อยเพิ่มไปทีนิดทีนิดทีนิดเงินมันใส่เป๋าไว้บนเน่าดอกคันไปซื้อของมันปลูกแล้วมันเสียแล้วมันหมดเงินนี่
แมนครับ ต้องเริ่มจากดินก่อน
ใช่คือจะพูดยังไงอ่ะคือดินเนี่ยคือทุกวันนี้นะไม่ว่าพื้นที่ไหนนะมันเสื่อมโทรมละ
ครับผม
บางพื้นที่ก็เสื่อมมากบางพื้นที่ก็เสื่อมน้อย แต่ถ้าเป็นไปได้วัตถุอินทรีย์มาใส่เนี่ยมันมันอกดีแน่นอนรับรองได้แน่นอน
ครับ
แล้ววิธีสมมติว่าดินทราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะบอกพี่น้องว่าดินทราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือดินหึมดินหึมเนี่ยเราควรยกโคกนิดนึงยกโคนกกไม้นิดนึง
ดินหึมคือดินที่น้ำขัง
นั่นอ่ะ
มีน้ำซึม
อ่ามันหึมมันคือฟองน้ำไหม
ๆ ครับ
หน้าฝนมันเหยียบแล้วมันจมมันจมนะ
อือฮึ
นี่เราต้องยกโคกนิดนึงยกโคกนิดนึงแล้วก็ปลูกต้นไม้พวกดินหึมเนี่ยพยายามปลูกต้นไม้นี่ขอให้ปลูกปลายปีแต่สำคัญต้องมีน้ำรดถ้าเราปลูกต้นปีนี่รากมักจะเน่าตายหมด
ทำไมครับ สรุปแล้วก็คือว่าการปลูกต้นไม้ที่ดีที่สุดคือปลูกในช่วงปลายปี
แล้วจะแล้วจะดิน
แล้วแต่ดินด้วย
แล้วจะดินต้องแยกประเภทดินก่อน
ครับ
ดินหึมไม่หึม
อื
ถ้าดินทึมต้องปลูกปลายปีดี
ม ดี
ดีต้องมีน้ำลดแล้วก็ถ้าดินทราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการวิธีทำให้ดีเนี่ยถ้าดินทราย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวิธีทำให้ดีก็คือหลังจากเราปลูกต้นไม้ไปเสร็จเนาะ
ครับ
เราก็ไปซื้อดินเหนียวอะรถหกล้อเนาะ
ครับ
มันก็คันไม่แพงหรอกเราก็ซื้อมาแล้วหลังจากเราปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาดินเหนียวเนี่ยโรยหน้าประมาณเจ็ดเซน
จากปลูกพืชเสร็จแล้วนะ
ใช่ดินหน้าดินเหนียวโรยเลยเจ็ด
ครับ
เจ็ดเซนความหนาเจ็ดเซนความกว้างอยู่ที่เมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบโรยเลยดินเหนียวโรยโรยเสร็จแล้วเราก็วัสดุอินทรีย์คุมเลย
เจ็ดเซน ครับ อื
ไอ้นี่คือขั้นสุดยอดละ
ม ครับ
เพราะว่าดินทรายเนี่ยเขาไม่เก็บน้ำแต่ดินเหนียวเขาเก็บน้ำพอเราคุมอินทรีย์ไปปุ๊บเนี่ยเราลดน้ำไปเนี่ยดินเหนียวมันจะเก็บความชื้นเอาไว้นะมันจะเก็บความชื้นและอินทรีย์เขาจะทำงานได้เต็มที่
ครับ อืม ครับ
แทนที่แทนที่เราจะต้องรดน้ำสามวันลดทีเนี่ยถ้าเรามีพื้นมีมีดินเหนียวรองหน้าไปเจ็ดเซนเนี่ยเป็นสิบวันหรือสิบห้าวันลดครั้งหนึ่งก็ไม่มีปัญหา
อืม ครับ
นี่คือคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
ถ้าท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับ
ครับ
สนใจดูคลิปคุณลุงแล้วเนี่ย อยากจะขอโทรเข้ามาปรึกษา สามารถติดต่อได้เบอร์โทรไหนคุณลุง
เบอร์โทรลุงตู่ก็ศูนย์ เก้า แปด
ครับ
สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด
หรืออยากขอเข้ามาดูที่สวนคุณลุงเนี่ย เดินทางมาได้ที่ไหนครับ
จังหวัดสารคามจังหวัดมหาสารคามก็อำเภอบรบือบ้านหนองโกนะก็โทรมาหาลุงได้เลยตลอด
เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมได้เลย
ได้เลยปรึกษาได้ฟรีแล้วจะบอกทุกอย่างมีมีเรื่องลับๆที่ไม่ได้บอก
ครับ
เพราะมันออกสื่อไม่ได้
อื
เรื่องลับๆเรื่องที่คุณคิดไม่ถึง
ม ครับ
แต่ปัญหาใหญ่หลวง
อือฮึ
มี